อู้อู้ อู้ อู้ รอยเกล็ดติดอยู่นี่ครับ ไม่มีตัวปลาครับ เหมือนรุดเหมือนมันสะบัดรุดได้ครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มตอนเช้า อู้ ใส่สวยเลยครับ อู้ใส่สวยใส่สวยครับ อู้ อู้อู้ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ไอ้นายจิวพามาเก็บเบ็ดตอนเช้าครับเมื่อคืนใส่ไว้ช่วง สามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละครับออกมาจับเหยื่อกับพานตาลครับ จะเป็นยังไงรอไปลุ้นครับ ใส่ไว้ใต้สะพานอยู่สามคันสี่คันครับ เป็นยังไงไปลุ้นดูครับ โอ้ คันนมๆสองคันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นครับ ลุ้นดูคันนี้ครับ แต้มแรกตอนเช้าครับ ครับ แต้มแรกตอนเช้าเขาตาคือเก่าครับ วันนี้แหละครับเป็นสภาพไม้ครับที่ใส่ไปเมื่อคืนครับ มันเหลืออยู่แอ่งเดียวตรงนี้ครับแค่นี้แหละครับ ฝั่งข้างบนนุ่นน้ำก็ไม่มีครับ มันเหลืออยู่แอ่งเดียวแค่นี้ครับ เช้ามา เห็นปลาขึ้นดีอยู่ครับเป็นยังไง เมื่อคืนนี้ก็ใส่ไปทีอยู่ครับ อืมคันหน้าปลากินครับคันข้างหน้านู่นครับ เดี๋ยวไปลุ้นคันข้างหน้าครับกดคันเลยครับ นี่ครับคันข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูใส่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูใส่ครับ อู้อู้ อู้ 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 นี่ครับแต้มที่สองตอนเช้าครับโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ เป็ดเขาตาคือเก่าครับนี่ แต้มที่สองตอนเช้าครับ คันข้างหน้านุ่นก็มีปลากินนี่ครับนุ่นคันนุ่นครับ ไปลุ้นกันนี่ครับ นี่ครับคันต่อจากกันเลยครับ คันต่อจากกันหนึ่ง แต้มหนึ่งครับนี่ ครับอีกแต้มหนึ่งครับ ต่อจากกันเลยครับ อู้ปลาใสสวยครับไม้นี่ ครับ แต้มที่สามตอนเช้าครับ มาดูคันนี้ครับ เหมือนมันลอยปลาติดครับ ครับ รอยเกล็ดติดอยู่นี่ครับ มันมีตัวปลาครับ เหมือนดุดเหมือนมันสะบัดดุดใจครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับใส่ไปอยู่สามสิบคันครับ นู่นคันไกลๆนู่น ปลากินนี่เหรอครับคันกันไกลนู่น เดี๋ยวไปลุ้นใส่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นใส่ครับคันข้างหน้า ปลากินอีกครับ นี่ครับคันด้านหน้านี่ปลากินครับนี่ มาลุ้นครับอู้ใส่สวยครับ ครับอีกแต้มหนึ่งครับ เก็บอีกหนึ่งแต้มตอนเช้า อู้ ใส่สวยเลยครับ เบ็ดเข่าตาเหมือนเดิมครับ โอ้ใส่เบ็ดสามสิบคันผลงานเกินคาดเลยครับ ดูมาเดี๋ยวประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวปลามาสี่ตัวแล้วครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไม้ที่ใส่มันเป็นหนามอยู่แอ่งเดียวนี่แหละครับมันมีหนามอยู่บิ่งเดียวนี่ครับ ก็เลยอยากรู้ครับก็เลยลงมาใส่ไว้ครับใส่ไว้เมื่อคืนนี้สามสิบคันครับ ไปครับจะลุ้นกันต่อครับเป็นยังไง เดินดูเบ็ดมาเรื่อยๆครับ คันหนาปลากินนี่แหละครับคันข้างหน้านี่ครับ นะครับ ผมใส่ไว้ที่ทีด้วยครับนะครับคันข้างหน้านะ คันนี้แหละครับเดี๋ยวมาลุ้นใส่คันนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นใส่ดูใส่ครับ โอ้ใส่สวยใส่สวยครับ อืม อืมอืม โอ้ ไฟใหญ่เลยครับ โอ้ อู้ แต้มที่ห้าตอนเช้าครับ ว้าถือว่าสามสิบคันเกินเป้าแล้ววันนี้ นี่ครับ ก็นี่แหละครับคือผลงานครับ ใส่เบ็ดสามสิบคันครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับยังพอมีให้เห็นครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ก็นี่แหละครับคือผลงานครับได้มาหาแต้มใหญ่ๆอยู่กับ การเบ็ดสามสิบคันครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบนี้นะครับการใส่เบ็ดแบบนี้นะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ ทางแฟนเพจไอ้นายจิวเลาะท่งแล้วก็ฝากทางช่อง YouTube ด้วยครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ